สวัสดีครับ วันนี้นำอาหารนะครับของคุณแม่กิ๊กนะครับ มาให้กับน้องธันวานะครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ กราบสวัสดีคุณแม่กิ๊กนะครับ เป็นอย่างสูงนะครับ ที่คุณแม่เมตตานะครับ นี่นะครับ ขอบคุณครับ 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 น้องธันวานะครับ กราบขอบพระคุณนะครับ คุณแม่กิ๊กนะครับ ที่เมตตาผลไม้นะครับ ปิดยอดให้กับคุณตากับหลานๆ ในวันนี้นะครับ ก็นำมาให้กับน้องธันวานะครับ กล้วย 15 หวีนะครับ อ้อย 3 มัดนะครับ แล้วก็จะมีแตงโมด้วยนะครับ แตงโมนะครับ ที่พังน้ำมนต์นะครับ นำมาให้นะครับ มีแตงโมด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงนะครับ ก็ขออวยพรนะครับ ไปยังคุณแม่กิ๊กด้วยนะครับ ขอให้คุณแม่กิ๊กนะครับ และครอบครัวนะครับ จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คุณแม่คิดสิ่งหนึ่งประการใดขอให้ได้สมดังใจปรารถนาท่านทุกประการนะครับ ความเจ็บก็อย่ามาใกล้นะครับ ความไข้ก็อย่าให้มีนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ ผมก็สาธุ สาธุนะครับ ขอให้บารมีช้างทั้งสามเชือกปกปักรักษานะครับ เทวดาคุ้มครองนะครับ บุญนำพานะครับ นำพาให้คุณแม่และครอบครัวประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตในครอบครัวนะครับ สาธุ สาธุนะครับ น้องธันวาต้องให้ทานกับพื้นหญ้านะครับ ให้ทานในตะกร้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวใส่ตะกร้าพังหมดนะครับ น้องธันวา เพราะว่าเป็นช้างที่แบบเอาแต่ใจนะครับ ทานอาหารไม่ทันก็จะโวยวายใส่ตะกร้านะครับ นู่นนะครับ รถเข็นอาหารก็อยู่นู่นนะครับ นำไปเอากล้วยมาแล้วนะครับ นี่ก็ไม่สบายนะครับ ไม่สบาย เพิ่งหายดีนะครับ เพิ่งหายดีจากอาการท้องเสียนะครับ อย่างว่านะครับ ท้องเสีย ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวร้อนนะครับ ช้างก็ปรับสภาพร่างกายไม่ทันนะครับ ก็ทำให้อากาศนะครับ เปลี่ยนแปลงก็ทำให้ช้างไม่สบายกันได้นะครับ ช้างไม่สบายกันได้ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะครับ คุณแม่กิ๊กนะครับ ที่เข้ามาร่วมเมตตานะครับ ปิดยอดปิดร้านให้กับคุณตาและหลานๆ ในวันนี้นะครับ ก็นำอาหารนะครับ ส่วนของน้องธันวานะครับ มาให้กับน้องธันวานะครับ ได้ทานนะครับ นี่นะครับ ก็ไม่สบายก็จะผอมลงหน่อยนะครับ ผอมหน่อยนะครับ น้องธันวา ไม่ได้ทานกล้วยมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ไม่ได้ทานกล้วยทานผลไม้มาเป็นอาทิตย์นะครับ ก้อย เดี๋ยวก็ให้ทานเรื่อยๆ นะครับ แตงโมนะครับ เดี๋ยวจะให้ทานเรื่อยๆ นะครับ ให้น้องทานเรื่อยๆ นะครับ แตงโม ก็มีทั้งกล้วย ทั้งอ้อย ทั้งแตงโมนะครับ วันนี้ โอ้ อร่อยแท้ธันวาวันนี้นะครับ อร่อยเลยนะครับ นี่นะครับ กราบขอบพระคุณคุณแม่กิ๊กนะครับ ที่เมตตาผมนะครับ กราบขอบพระคุณนะครับ น้องธันวานะครับ ถ้าไม่โวยวายนะครับ ถ้าอย่างนี้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่โวยวาย แต่ถ้าเวลาโวยวายนะครับ โอ้ย ซนนะครับ น่ารักน่าชัง ตะบิเคยงวย ตะบิเคยป้อยล่ะ ไอ้บิเดียเข็นบัตรไอ้เจ้าจ้า เออ เดี๋ยวค่อยอาบให้นะครับ เดี๋ยวให้น้องทานเสร็จก่อน เดี๋ยวน้ำกระเด็นโดนผลไม้ เดี๋ยวน้องจะไม่ทานนะครับ น้ำกระเด็นไปโดนผลไม้ เดี๋ยวจะไม่ทาน กำลังทานผลไม้อร่อยๆนะครับ มาอาบน้ำให้ ธันวาบอกว่าเดี๋ยวโกรธเลยนะครับ กำลังนั่ง กำลังยืนทานอาหารอร่อยๆ มาฉีดน้ำให้ผมทำไม ผมไม่อาบนะครับ กราบขอบพระคุณนะครับ นี่นะครับ ก็ธันวาจอมซนจอมดื้อนะครับ จอมมึนจอมโวยวาย มีทุกรสชาตินะครับ ในตัวธันวานะครับ ถ้าเป็นอาหารก็จะเป็นโซนอาหารต้มยำกุ้งนะครับ <laughs> มีทั้งเผ็ดเปรี้ยวหวานมันนะครับ ในตัวเดียวนะครับ น้องธันวานะครับ ในตัวเดียวนะครับ นี่ นี่นะครับ ธันวา นะครับ ธันวาน้อยจอมซน ธันวาน้อยจอมโวยวายนะครับ ธันวาน้อยจอมโวยวาย ทานเก่งนะครับ คุณแม่เห็นตัวเล็กอย่างนี้นะครับ ทานเก่งมากนะครับ พ่อควานนั่งคิดดูคิดดูนะครับ ว่า 100 หวีธันวาไม่อยู่นะครับ 100 หวีเนี่ยไม่อยู่นะครับ พ่อควานว่านะครับ 100 หวีเนี่ยไม่อยู่นะครับ ธันวานะครับ ถ้าเป็นตะกร้าเหมือนพวกเขานะครับ 100 ตะกร้า 200 ตะกร้านะครับ 200 ตะกร้าธันวาทานหมดนะครับ ถ้าเป็นตะกร้านะครับ ตะกร้าผลไม้นะครับ แต่ถ้าเป็นกล้วยอย่างนี้นะครับ พ่อควานว่า 100 หวีก็ไม่อยู่นะครับ ไม่อิ่มนะครับ ทานหมดแน่นอนนะครับ หลังจากที่พ่อควานเคยพาน้องทานดูนะครับ โอ้ ทานคักขนาดเลยนะครับ นี่ทานเสร็จก็คันนะครับ เกา อ้าว เกา เกานะครับ โอ้ย มีความสุขมากเลยนะครับ อาหารก็มีแต่อร่อยๆนะครับ มีอ้อย มีกล้วย มีแตงโมนะครับ ของคุณแม่ท่านเมตตาเข้ามานะครับ บุฟเฟ่ต์เลยนะครับ วันนี้ธันวาบุฟเฟ่ต์อาหารนะครับ บุฟเฟ่ต์นะครับ กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดี ท่านผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ ที่เมตตานะครับ น้องธันวานะครับ เมตตานะครับ น้องธันวาก็หายดีแล้วนะครับ หายดี เดี๋ยวเราดูนะครับว่าพ่อควานจะพาน้องไปร่วมไลฟ์วันไหนนะครับ เพราะว่าก็อยากจะพาไปไลฟ์อยู่นะครับ เดี๋ยวได้ให้ทานผลไม้เร็วๆ ขอบคุณครับ ขี้เกียจแล้วครับ ทานในผลไม้ขี้เกียจนะครับ อ้าว บนสูงบน ขอบคุณครับ แล้วบนสูงบนเร็ว บนสูงด้วย ครับ ขอบคุณครับ โอ้ ได้ทานผลไม้แล้วขี้เกียจนะครับ ขี้เกียจ ขี้เกียจนะครับ นี่ก็หวังว่าธันวาหาย คำแพงจะไม่เป็นต่อนะครับ เพราะว่าสองเชือกนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาเชือกใดเชือกหนึ่งไม่สบายก็จะเป็นตามกันนะครับ นี่นะครับ ผลไม้นะครับ ก็อย่างว่านะครับ คนเราเหมือนคนนะครับ เหมือนคนเพิ่งหายจากอาการไม่สบายใหม่ๆ ก็จะยังแบบไม่เต็มร้อยนะครับ ร่างกายยังจะไม่เต็มร้อย ยังไม่เต็มร้อยนะครับ ไปทานอาหารอร่อยๆเลย เออ เลือกเลยครับ บุฟเฟ่ต์เลยครับ วันนี้บุฟเฟ่ต์นะครับ บุฟเฟ่ต์อาหารเลยนะครับ วันนี้นะครับ บุฟเฟ่ต์เลยนะครับ ธันวาน้อย จอมลีลา จอมโวยวาย จอมซนนะครับ จอมทะเล้นนะครับ นี่นะครับ ช้างน้อยตกมัน กราบขอบพระคุณนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วก็ร่วมเป็นกำลังแรงใจนะครับ ให้กับทีมงานช้างป่าด้วยดีเสมอมานะครับ ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่กิ๊กนะครับ เป็นอย่างสูงนะครับ ที่ท่านเมตตาเข้ามาร่วมปิดร้านนะครับ ให้กับทีมงานช้างป่าในวันนี้นะครับ พ่อควาญขอกราบขอบพระคุณคุณแม่นะครับ เป็นอย่างสูงนะครับ ที่เมตตานะครับ คุณตากับหลานๆ นะครับ นี่เกานะครับ คันนะครับ นี่นะครับ เทคนิคการคันนะครับ เกา สำหรับคลิปนี้นะครับ พ่อควาญก็ต้องขออนุญาตนะครับ จบคลิปลงแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็ขอให้คุณแม่กิ๊กนะครับ และครอบครัวนะครับ จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คุณแม่คิดสิ่งหนึ่งประการใด ขอให้ท่านได้สมดังใจปรารถนาท่านทุกประการนะครับ ความเจ็บก็อย่ามาใกล้นะครับ ความไข้ก็อย่าให้มีนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ ก็สาธุ สาธุนะครับ ขอให้บารมีช้างทั้งสามเชือกปกปักรักษานะครับ เทวดาคุ้มครองนะครับ บุญนำพานะครับ นำพาให้คุณแม่และครอบครัวประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในครอบครัวนะครับ สาธุ สาธุนะครับ พ่อควาญก็ขออนุญาตลงคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ